ข้อนี้โจทย์บอกว่าถ้านำตัวอักษรภาษาอังกฤษคำว่า followers ซึ่งแปลว่าผู้ติดตาม มาจัดเรียงเป็นคำโดยไม่คำนึงถึงความหมาย จะเรียงได้ทั้งหมดกี่วิธี ข้อนี้มีวิธีคิดดังนี้นะครับคำว่า follower เนี่ยมันประกอบด้วยตัวอักษรจำนวน เก้า ตัว มีตัว O ซ้ำกัน สอง ตัว และตัว L ซ้ำกันอีก สอง ตัว การนำตัวอักษรมาจัดเรียงในแนวเส้นตรงเนี่ย เราใช้สูตร n fact n ก็คือจำนวนตัวอักษร followers เนี่ยมีตัวอักษรอยู่ เก้า ตัว เพราะฉะนั้นเราก็ใช้สูตร เก้า fact แต่ว่ามันมีตัวที่ซ้ำกันอยู่ O สอง ตัวและ L สอง ตัว เราก็จะหารด้วย สอง fact สอง fact เพราะฉะนั้นจำนวนวิธีการเรียงจะมีทั้งหมด เก้า fact ส่วน สอง fact สอง fact วิธี